มาปิดตรงกันหมด
ป้าโธ่ยายจะไปได้แว่นตามาเสียพวกมาเรือแท้
พันห้า
แว่นตาเลยนะ
พันห้าร้อยเหรียญ
ป้า
พันห้าร้อยเหรียญ
ด ใส่แล้วมันเป็นจังได
ดีมากแดด
ดีมากว่ะ
ตาเลย
อืมอยู่ไสมื้อนี้ มื้อนี้มาเที่ยว
ใต้ทะเลเมืองหยัง
เมืองเอเล
เมืองเอเล
โอ้ยคนหลายค่ะ
งามบ่ยาย
งามหลายคน
เออ ป้าด
บ้านนี้บ่ได้สุดสวยมาบ่กล้าลงน้ำเย็น
มื้อนี้สุดสวยเลยบ่มั่นใจ
สุดสวยบ่
สุดบ่ได้ใส่สุดว่ายน้ำมา
แม่นมือมือ
เลยบ่มั่นใจมื้อหน้าจังสิว่า
แม่น
กินแล้วบ่ข้าวเช้า
เศร้าเร็วเร็ว
เขาว่ากินหยังเมื่อกี้นี่
เอานี่
ใส่
ขนมปังหยังบ่ฮู้
คันบ้านเฮาเอิ้นขนมหยังก่อนมันชื่อว่าหยังบ้านเฮาบ่มี
บ้านเฮา
พอกินบ่ล่ะ
ก็สิว่า
แซ่บพอห้องท้องได้มื้อนี้บ่ไปเปิดร้านนำเขาบ่
เที่ยงพุ่นเลย
เที่ยงเที่ยงโมงแล้วนี่ตอนนี้
ชั่วโมงบ่จัง
บ่เบิ่งเวลาเลย
บ่ได้เบิ่งเวลา
ตื่นมาไปอย่างเดียว
ไปดูเดี๋ยวเขาสิพาไปว่ามาแล้วแต่
อยู่ที่ห้านไหนมื้อนี้สิเป็นห้านไหนมื้อนี้
ไทยกะหรี่พุ่นแหล้ว
ไทยกาลิบ่ห่อขนมบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ห่อเด้ค่ะ
มื้อนี้ซ้อมแฮงซะก่อน
ก็มีแห้งซะก่อน
เสียบ่ได้เงินหลายนี่นี่
ก็
พอได้อยู่
บ่ได้อยู่
โอ้ยเว้าคือเนาะ
ข้าวหมากนั่นยังอยู่เด้อไผอยากแซ่บขนาดเลย
ขนมมาก็มีพร้อมบ่
ยกโป้สองเลย
อุ้ยสูตรแบบบ้านเฮาแม่นบ่
สูตรโบราณเลย
เอา
บ่เอาแบบบ้านๆเฮาเลยแม่นบ่
เอาเข้าตู้เย็นแล้วหวาน
หวานแซ่บ
เย็นแซ่บปานไอติมแล้ว
เออ
เที่ยวมันขาบโลด
โอ้ยบรรยากาศเป็นไงยายอากาศดีบ่
บรรยากาศดีคนหลายให้บ่เคยเห็นคนหลายปาน
ว้าโถ่
โควิดบ่บ่ไก่เขาเลยเขาบ่ย่าน
บ่บ่ย้าน
เขาย่านเขาก็บ่ลงเขาก็บ่
เฮาย้านเฮาก็อยู่ห่างๆเอาเออกากบ่มีหยังที่ฝากกันกับ เอฟ ซี บ้านเฮาแหน่
มามาเล่นทะเลนำกัน เอฟ ซี
เออ
สิพาไปสักคาไร
สิพา
สิว่าไปสักคาลาย
เอาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเต่าเต่าทะเล
เต่าทะเล
โอ้ย
เออ
ใหญ่จนว่าวิ่ง
พ่อใหญ่ไปไหนพ่อใหญ่
พ่อใหญ่วิ่งเต่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เห็นเต่าวิ่ง
เออ
เมา
เมาเต่า
เมาเต่านอนเอเล่ละลาดอยู่ติ
เออ
บ่ย่านแดด
บ่ย่านแดด
ยายก็ยายย่านแดดบ่
ย่านเลยเนาะ
ย่านแดดกับดำย่านหยัง
ย่านดำ
ก็ดี
ย่านดำ
ก็นี่ซี่ซี่ลูกกระปูมอยู่นี่
ทางเนาะยายเนาะ
ว้า
มามามา
มาเป็นบ่อยากให้อยากให้ เอฟ ซี มาบ่
อยากให้ เอฟ ซี มาเล่นทะเลนำกันแล้วจะกลับเมื่อ
อืม ผู้ใดผู้ใดมักก็อยู่
ผู้ใดมักก็
ไปบ่มักก็เมื่อ
เออผู้ใดบ่มักก็เมื่อผู้ใดมักก็อยู่มาหาผัวฝรั่งทางไหน
เว้ย
ก็หาง่ายสิตายว่าจะมาสิ
พูดน่ะ ปานบ่มีประสบการณ์เนาะ เว้าเอาเอาคำเว้าเขามาเว้ากันว่า
ก็บอกก็บอกมาก
เขาพาว่า
เออมาเป็นมาดำเลย
เออมาเป็นมาดามอยู่อเมริกาเลย
อยู่อเมริกา
โอ้ย
มาดำเมียทหารแห้งเก่งค่ะ
เออ
สบาย
เออ
สวัสดิการเยอะแยะ
โอ้ยพวกหลากับรูปรอพุ่นน่ะ
คนมีแต่
พุ่นน่ะใส่แว่นตาย่านแว่นตาเฮียกับพ้องกัน
มีแต่หน่อย
เออ
คือฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อ
เอออยากให้มาเนาะ
อยากให้มาเรียนเพื่ออยู่ดอก
อยากให้ลูกหลานมาบ่ยาย
อยากให้มา
พี่พี่น้องข้าวเดียวทำเลย
อืม ครับ ยายไส้เป็นไงยายบ่บ่เรื่อง
ใช่ละเอียดคักดีเลยใช่
เออมันเป็นไงเอารูปพุ่นมาด้วยมันเป็นจังไดมันบ่คือไส้บ้านเฮาบ่
บ่แล้วบ่แดงนี่
มันบ่แดง
คือเกลือทะเลนี่แหละแต่ว่ามันก็เป็นไส้
มันนิ่ม
มันนิ่มเงียบย่างยุบยุบเลย
โอ้ เออย่างบ่บาดตีน อ่าตัวสะอาดบ่ยาย
สะอาดครับ
บ่มีขี้เหนียวขี้เหี้ย
ยำกิน
ลาวันอังคาร
พ่อใหญ่ฝากให้ เอฟ ซี นะพ่อใหญ่
ฝาก เอฟ ซี
แม่ให้
ฝากยังคิดว่า เอฟ ซี แน่ฝากข่าวถามข่าวถามข่าวอวยพรให้ เอฟ ซี แน่
โอ้ยป้อนให้อยู่ดีมีแห้ง
เออ
มาเล่นน้ำทะเล
เออ
นี่ถึงแต่คน
มีแต่คน
เออฝรั่งมีแต่ฝรั่งแต่คนบ่มี
จะบอกให้เขาฟังเขาก็สิบ่ฮู้เรื่องเฮา
แต่บ่แต่บ่มีคน
ซ้ำบ่มี
บ่รู้เรื่องกัน
เฮาก็ไปภาษาหนึ่ง
เออ
เขาก็ไปภาษาหนึ่ง
ไปภาษา
เห็นหน้ากันมีแต่เซ่ให้
เออ
ยกมือให้
เดี๋ยวมือให้เออโอ้
ยกมือให้แม่อันนี้ยังก่อน
เออ How are you
How are you? Thank you.
พูดแล้วเออแสดงว่ามื้อนี้ก็สิกลับไปเปิดร้านคือเก่า
กลับไปเปิดห้างคือเก่า
หมู่บ้านเขาให้หลายปานใดบ้านนี่
โอ้เมื่อวานเขาให้ทิปยี่สิบเหรียญ
ป๊าดตัว
คิดเป็นเงินไทยกะ
จักบาทยาย
หกร้อย
หกร้อย
ยายได้จักบาทนะจักดอลนะว่านี่
แต่ยี่สิบดอล
พ่อใหญ่ล่ะ
พ่อใหญ่ก็ยี่สิบดอล
ป้านสองคนนี่หาเงินมื้อละสี่สิบดอล
เออ
โอ้โธ่
พันสอง
สี่สิบ หาเงินมื้อละพันสองบ่ยาย
พันสอง
คักบ่บาทนี่
เงินมันเด้บ่ได้รวมกัน
บ่เกี่ยวกันบ่
บ่
จะเศร้าจะเศร้ารักเงินแล้วหรอบ่
เจ้าลักแล้วลักไปแล้วลักไปลักมาเวลาไปคิดรวม
<laughs> ขาดทุน
ไปได้หลายก็เจ้าของตั้งร้อยหนึ่ง
พ่อใหญ่แซ่กันบ่
พ่อใหญ่แซวเด็ดเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่ต้องรักของยายสีหนึ่งร้อย
<laughs> แสดงว่าพ่อใหญ่ก็เปลี่ยนไปซุมื้อนี้
พ่อใหญ่ก็เปลี่ยนไปโอ้เก็บเงิน
จากคนบ่เคยรักเงิน
เมื่อเดี๋ยวนี้เงินก็ลักเก็บเงินดีไม่เห็นเลย
จักเสียงไปใส่
เออเอามานับบาทเมื่อคืนนี่
นับ
เมื่อคืนมานับบ่พอร้อยสองเหรียญไม่ไงไม่ไงเอามาสองบาท
นับอยู่ดูอยู่บ่
นับดูเมื่อคืนก็นับ
นับเงินซุคืนน่ะ
เออบาท บ้านนี้ไม่ไงนับไปของเจ้าของขาดร้อยอยู่สามเหรียญเอามา ไม่ไงขอสองเหรียญไปจะเอาสามเหรียญ เอาไปเอามาบ่ให้ขี้ดีบัดเฮาเอาให้ผัวคนบนบ่ให้เลยเด้
อ่า เออเออ
เย็ดถอยมึงบรรลุนบ่ให้เลยบัด
แต่จากบ่เคยคนบ่เคยเก็บเงิน
แม่น
มาเห็นเงินดอลลาร์เมียนเอาเมียนเอา
เมียนเอาเมียนเอาห้อม
สั้นดีปานหยัง
ห้อมจะได้พอหกหมื่นเอง
ปาดที่โท
อีกบ่กี่ร้อยก็ได้หกหมื่น
มาอเมริกาจังมื้อนี่
สามเดือนกว่าได้เงินหกหมื่นเดือนนี้จัง
ปาดโทธนาคารสิบ่แตกบ่ได้นี่
เพราะเขาไปฝากธนาคารได้เก็บไว้ว่ามันนอนหรอก
โอ้ย
สิไปตีลังไปใส่
พ่อใหญ่สิได้ตีบอกใส่เนาะ
บอกใจ
ตีบอกใส่เพราะว่าหยังเออ
คันเอาสามเดือนเดี๋ยวหกหมื่นเอาบางร่องสามปีมันสิได้เงินหลายปานใดพี่น้อง พูดไปเนี่ย
โอ้โธ่ มาฮอดแล้วแสดงว่าคันแบบนี้ยังยังยังบ่ฟ้าวสิเมื่อเห็นบ่
บ่บ่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ทันเมื่อคันบ่ได้เงินหลาย
โอ้โห บ่ได้มักเงิน
บ่
แต่ว่าต้องขาดเงินบ่ได้
ต้องขาดเงินบ่
เออ
ต้องเฮ็ดงานเดี๋ยวล่ะบ่มันอยู่ซื่อสิได้โลดนี่
เออย่างเบิดมื้อเห็นบ่
ย่างเบิดมือคือกัน
เออ
พ่อใหญ่ก็ย่างเบิดมือคือกัน
อืม
จักมาเฮ็ดหยังล่ะ
หันย่าง
จักก็ย่างอยู่หั่นล่ะ
คันนอนเขาบ่ให้เงิน
คันนอนห่วยเขาบ่ให้คันบ่เฮ็ดงานเขาบ่ให้ได้เงินผู้ใดก็ได้
เออ เอาส่งท้ายยายอวยพรให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเฮาแน่
เอฟ ซี ทุกๆคนคือฮอดคิดถึง
อืม
เอาดีๆโควิดคือสิปลอดภัยแล้วนะเมืองไทยกำลังสิเปิดเคอร์ฟิว
เออ
บาดแต่ว่าทางนี้ โอ้ยยอดตายยังมีสองแสนกว่า
เออ
ติดกับบักหลายล้าน
เออ
ระวัง safety เจ้าของบ้านก็ร้านอาหารก็บ่ได้เปิดให้นั่งกิน
เออ
แต่ว่ากินบ่ได้ลางเทื่อก็ให้มานั่งสองคนสามคน
เออ
คนไทยไปก็ได้ให้นั่งกิน
เออ
เดี๋ยวนี้มีแต่ to go กับเดลิเวอรี่
โอเค
เราพอได้กินได้อยากแล้วลูกหลานเอ้ย เอฟ ซี เอ้ยมามามา
อ่าฮะ
ทะเลนำกัน
อ่าฮะ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
อ่าฮะ
เออ thank you very much.